ปัจจุบันองค์กรต่างๆ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบริการออนไลน์ ซึ่งทำให้ปริมาณการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มีปริมาณมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมาตรการควบคุมการใช้งานระบบออนไลน์อย่างแรกสุด คือการพิสูจน์ตัวตนดิจิทัล เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการเข้าถึงระบบ IT และกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ ขององค์กร รวมไปถึงการติดตามผู้ใช้งาน มีการปฏิบัติตามนโยบายขององค์กรอย่างถูกต้อง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลอันแสนสำคัญขององค์กรจะไม่ถูกเข้าถึงจากผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เข้าใช้งานในระบบ และแน่นอนองค์กรของคุณมีแอปพลิเคชันอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Microsoft 365 Email CRM HRM Google หรือ Facebook ทั้งนี้คุณเคยประสบปัญหาลืมรหัสผ่านอยู่ใช่หรือไม่ หรือกว่าจะเข้าใช้งานได้ในแต่ละครั้งทำให้คุณหัวเสียอยู่ไม่ใช่น้อย แต่คุณอาจจะแก้ปัญหาได้โดยการจดรหัสผ่านแปะไว้ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ และแน่นอนรหัสผ่านยอดนิยมของคุณก็คือ 123456 ซึ่งเป็นรหัสผ่านยอดนิยมหลายปีซ้อน และนี่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้บริษัทถูกแฮกเกอร์ขโมยข้อมูลสำคัญออกไป การเข้ามาของ Single Sign-On จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ User ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น มีความปลอดภัยในการใช้งานในระบบมากขึ้น ลดขั้นตอนในการทำงาน ไม่ต้องจำรหัสทั้งหมดของทุกๆแอปพลิเคชันที่ใช้งานอยู่ การใช้รหัสง่ายๆ ที่ไม่ปลอดภัยก็จะไม่เกิดขึ้นในองค์กรอีกต่อไป เรามาทำความรู้จัก Single Sign-On ฉบับย่อๆกันครับ Single Sign-On คือ การระบุตัวตนเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน โดยการพิสูจน์ตัวตนเพียงครั้งเดียว หาก User ต้องการใช้งานแอปพลิเคชันอื่น ๆ ระบบ Single Sign-On ก็จะล็อกอินให้เองโดยอัตโนมัติ จากนั้นจะตรวจสอบความถูกต้องของ User เมื่อมีการเข้าถึงแอปพลิเคชัน การใช้งานแบบนี้ทำให้ User มีสิทธิ์เข้าถึงการใช้งานแอปพลิเคชันต่าง ๆ ที่มีการทำงานร่วมกับ Single Sign-On ทำให้หลังจากผู้ใช้งานล็อกอินแล้ว ไม่จำเป็นต้องกรอก Username และ Password ในการใช้งานแอปพลิเคชันอีกต่อไป โดยการทำงานของ Single Sign-On เป็นการจัดการแบบ Federated Identity Management คือมีศูนย์กลางในการจัดการข้อมูล และใช้ระบบที่เรียกว่า Identity Federation เช่น OAuth เป็นตัวช่วยที่สามารถเอาข้อมูลส่วนตัวจากบัญชีของ User ไปใช้งานกับ Third Party อย่างเช่น Microsoft 365 Google หรือ Facebook เป็นต้น โดยไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลในส่วนของ Password ของผู้ใช้งาน OAuth ทำตัวเหมือนเป็นตัวแทนของผู้ใช้งานในการกระจายสิทธิ์ไปยังแอปพลิเคชันอื่น ๆ หลักการทำงานก็คือ เวลาที่ผู้ใช้งานเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ระบบของแอปพลิเคชันเหล่านั้น ก็จะส่งคำร้องไปยัง Identity Provider เพื่อให้อนุญาตในการเข้าใช้งาน เมื่อได้รับข้อมูลมาก็จะตรวจสอบและอนุญาตให้เข้าใช้งานนั่นเอง ข้อดีของการใช้งาน Single Sign-On 1. ทำให้ User ไม่จำเป็นต้องจำ Username และ Password ของแต่ละแอปพลิเคชัน 2. ง่ายต่อการใช้งาน ขั้นตอนการล็อกอินไม่จำเป็นต้องกรอก Password ซ้ำอีกครั้ง 3. สะดวกกับ IT Helpdesk ที่ไม่ต้องแก้ไขปัญหาเรื่อง Reset Password อยู่บ่อยๆ และพบกันใหม่ใน EP ถัดไป Make it be genius.